สถานการณ์ตอนนี้โควิด สิบเก้า ยังคงจะหนักต่อไปนะครับสภาวะเศรษฐกิจไม่ต้องถามโดยส่วนใหญ่ประเทศ ต่างๆยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้เพราะว่าโควิด สิบเก้า กำลังระบาดอยู่โควิด สิบเก้า จึงเป็นปัจจัยสำคัญฮะเพราะถ้ายังคงระบาดอยู่ต่อไปการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจึงเป็นไปได้ยากประเทศไทยเป็นประเทศเดียวฮะ เพราะเป็นอันดับหนึ่งของโลกที่สามารถแก้ไขปัญหาโควิดได้ตอนนี้ก็อยู่ที่ฝีมือรัฐบาลจะแก้ไขปัญหาได้หรือไม่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นการต่างประเทศที่น่าสนใจมีหลายประเด็นนะไปเริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับว่าปรากฏการณ์มีอะไรขึ้นอะไรที่น่าสนใจบ้าง สาวชาวมุสลิมนะครับในฝรั่งเศสถูกพ่อแม่โกนหัวนะครับพอพบกับ คบกับ ชายหนุ่มซึ่งนับถือศาสนาคริสต์ สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าพ่อแม่ของลุงและป้าของเด็กสาวชาวมุสลิม เชื้อสายบอสเนียคนหนึ่ง นะครับต้อง <coughs> ต้องเผชิญกับการพิจารณาคดีในศาลฝรั่งเศส จากข้อกล่าวหาใช้ความรุนแรงกับเยาวชนหลังจากที่โกนศีรษะของเธอ นะครับเพราะว่าเธอมีความสัมพันธ์กับเด็กชาว คริสต์นะครับขณะอัยการก็ขณะอัยการก็มีการระบุเช่นนั้นซึ่งเป็นเด็กสาวอายุสิบเจ็ดปีนะครับถูกโกนผม ทั้งหมดและยังถูกตีในเมืองเบอร์ซองสุกซงนะครับ <coughs> นะครับ ตำรวจมีการจับกุมพ่อแม่ทั้งลุงและป้าของเธอนะครับพวกเขาถูกปล่อยตัวภายใต้คำสั่งการควบคุมของศาล แต่ถูกห้ามไม่ให้ติดต่อกับเด็กสาวที่ถูกแยกตัวนะครับภายใต้การคุ้มครองก็นี่คือบทลงโทษภายหลังสงครามโลกครั้งที่สองสำหรับเด็กหญิงหลายหมื่นคน ที่เคยมีความสัมพันธ์กับนาซีซึ่งถูกเรียกว่าไส้ศึกและแนวระนาบซึ่งเคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้มาก่อนในอดีตและคราวนี้ก็ถูกนำมาใช้อีกครั้ง นะครับ ในขณะที่จีนระทึกนะครับเขื่อนสามผานะครับเร่งระบายน้ำรับมือน้ำไหลเข้าสูงสุดเป็นประวัติการณ์ นะครับ จีนก็สุดวิกฤตเมื่อเขื่อนสามผานะครับใหญ่ที่สุดในโลกเร่งระบายน้ำนะครับหลังมวลน้ำมหาศาลไหลเข้าอ่าง เก็บน้ำสูงสุดเป็นประวัติการณ์ นะครับสำนักข่าวซินหัว รายงานว่า เขื่อนสามผาเขื่อนอเนกประสงค์นะครับขนาดใหญ่ที่สุดของโลกนะครับที่ตั้งอยู่ในเมืองอี้ชาง นะครับ ซึ่งมณฑลหูเป่ยทางภาคกลางของจีนต้องเร่งระบายน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำสามผา ที่ได้เผชิญกับมวลน้ำไหลเข้าสูงสุดนับตั้งแต่สร้างอ่างเก็บน้ำ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับมวลน้ำได้ไหลเข้าไปในอ่างเก็บน้ำสามผา ด้านเหนือของเขื่อนสามผา สูงสุด เจ็ดหมื่นห้าพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับหรือประมาณ ในเวลา แปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมถือว่าเป็นมวลน้ำหลากสูงสุดนะครับจากน้ำท่วมระลอกที่ห้าของปีนะครับแม่น้ำแยงซีเกียงนะฮะ แล้วก็หลากมากถึงเขื่อนแห่งนี้ซึ่งที่ผ่านมาจีนก็เผชิญกับน้ำท่วมนะครับเพราะปริมาณน้ำที่มีมากเกินกำหนดและฝนตกหนัก ในขณะที่เกาหลีใต้เกาหลีใต้ก็ประกาศยกระดับการรับมือโควิด สิบเก้า หวั่นระบาดรอบใหม่ นะครับ ทางการของเกาหลีใต้ประกาศยกระดับ นะครับการประกาศมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า หลังจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้น นับตั้งแต่เดือนมีนาคม นะครับการประกาศยกระดับ คุมเข้มการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้มีขึ้นหลังจากที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา อยู่ที่ สามร้อยสามสิบสอง รายนะครับนับว่าเป็นจำนวนผู้ติดเชื้อมากที่สุดนับตั้งแต่ เดือนมีนาคมที่ผ่านมาโดยมาตรการคุมเข้มขยายพื้นที่การครอบคลุมไปทั่วประเทศ จากเมื่อสัปดาห์ก่อนมีการประกาศยกระดับคุมเข้มของการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะในกรุงโซลนะครับที่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ สามร้อย คนติดต่อกันยาว สอง วัน นะครับสองข่าวนี้คงเห็นได้ชัดนะฮะภัยธรรมชาติ แล้วก็การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า กำลังระบาดหนักภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมาก และคนมีชื่อเสียงหลังวันที่ สิบสอง สิงหาคมและกลุ่มทั้งการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองกำลังเกิดขึ้นอย่างหนักนะครับหลัง สิบสอง สิงหาที่ผ่านมา ผู้นำฝ่ายค้านนะครับของรัสเซียยังโคม่าส่งเครื่องบินไปรักษาที่เยอรมนีแล้ว นะครับ เร็กเซ นานวานีนะครับผู้นำฝ่ายค้านรัสเซียอาการโคม่าหลังล้มป่วยกระทันหันซึ่งถูกคาดว่าถูกวางยาล่าสุดได้รับการเคลื่อนย้ายตัวนะครับเครื่องบินไปรักษาตัวที่ประเทศเยอรมนี นะครับเร็ก เซ นาวานีวัย สี่สิบสี่ ปีผู้นำฝ่ายค้านรัสเซียที่อยู่ระหว่างการล้มป่วยกระทันหันติด สติ อาการโคม่าถูกนำตัวขึ้นเครื่องบินจากโรงพยาบาล สนามบินเมือง ออกซ์นะครับในรัสเซียไปรักษาตัวยังโรงพยาบาลเยอรมนี โดยเป็นการส่งตัวไปรักษา ตามความต้องการของครอบครัวนะครับของเขานะซึ่งก็เหตุการณ์นี้ก็โดนวางยาเลยแหละนะรัสเซียนี่ก็ไม่ธรรมดาเหี้ยมนะปูตินนะครับ ในขณะที่องค์การอนามัยโลกนะครับคาดการณ์ว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยคราวนี้นะครับจะจบในอีกสองปีข้างหน้างานนี้ยาวฮะ ผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกระบุว่าโลกต้องใช้เวลาอย่างน้อยสองปีในการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะครับนายทีโดรส อัตตานอมนะครับ ผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกได้กล่าวถึง เหตุการณ์เรื่องของโควิด สิบเก้า ที่นครเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์ว่าเขามีความหวังว่าโควิด สิบเก้า จะยุติ ภายในไม่เกิน สอง ปีข้างหน้านะครับโดยเทียบกับช่วงเวลาของการแพร่ระบาด ของไข้หวัดสเปนเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ที่กล้าชีวิตประชากรของโลกไปแล้วจำนวน ห้าสิบ ล้านศพ ในขณะนั้นต้องใช้เวลากว่า สอง ปีนะครับกว่าการแพร่ระบาดจะยุติลง ผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกระบุว่านะครับในขณะที่เทคโนโลยีปัจจุบันและองค์ความรู้ต่างๆจะสามารถช่วยให้โลกสามารถควบคุมโควิด สิบเก้า ได้เร็วขึ้น แต่อีกด้านหนึ่งเชื่อมโยงของผู้คนทั่วโลกทำให้เชื้อโควิด สิบเก้า มีโอกาสจะแพร่กระจายได้ง่ายขึ้นเช่นกัน โดยผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลกนะครับได้ย้ำถึงความสำคัญของความเป็นหนึ่งเดียวของคนในชาติและความสมานฉันท์ของคนทั่วโลก นะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ เกิดขึ้นสรุปแล้วโควิด สิบเก้า ยังอยู่ยาวนะครับสำหรับองค์การอนามัยโลกแบบนี้แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเนี่ย <coughs> หลังจากวันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานการณ์ทุกอย่างจะดีขึ้น เพราะเกมนี้มันเป็นเกมที่เรียกว่าสงครามไวรัสที่มหาอำนาจเปิดนะครับ หลักที่เรียกว่าชาตินิยมโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อนเปิดสามยุทธการสงครามไวรัสสงครามทางการค้าสงครามอาวุธนั่นหมายความว่าทุกอย่างจะยุติลงหลังจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐแล้วเสร็จในวันที่สามนะครับจะดีขึ้น นะครับจะเบาบางลงเพราะว่าสงครามไวรัสเขาก็จะต้องยุติเพราะเป้าหมายสูงสุดในการเปิดเกมครั้งนี้เพื่อชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดี ปักกิ่งยกเลิกข้อบังคับนะครับการสวมหน้ากากนอกอาคารหลังจากที่ไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มจำนวน สิบสาม วัน สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าหน่วยงานสาธารณสุขปักกิ่งยกเลิกข้อบังคับให้พลเมืองต้องสวมหน้ากากเมื่ออยู่นอกอาคารซึ่งการผ่อนปรนข้อจำกัดในการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ยังไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม <coughs> ภายในเมืองเป็นเวลา สิบสาม วันอย่างต่อเนื่องนะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่อเล็กซ์ นะครับ คู่ปรับปูตินก็ตอนนี้ก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลนี่ก็ว่าไปแล้วนะครับเหตุการณ์ที่ เบลารุสนะตอนนี้ก็เดือดนะฮะ ปรากฏว่าคนนับแสนคนประท้วงไล่คูลาเซนโกนะครับวิกฤตทางการเมืองฟากยุโรปที่สะเทือนนะครับถึงรัสเซีย นะครับชาวเบลารุสกว่า สองแสน คนออกมาชุมนุมประท้วงในกรุงมินส์นะครับเพื่อขับไล่ประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูคาเซนโกนะครับซึ่งถูกกล่าวหาว่าโกงเลือกตั้งเมื่อต้น ต้นเดือนนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการลุกฮือของมวลชนครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์หลังจากที่เบลารุสกลายเป็นเมืองเอกราชนะครับขณะที่ความวุ่นวายในเบลารุสถูกจับตาอย่างใกล้ชิดโดยรัสเซียซึ่งถือว่าเบลารุสเป็นเสมือนรัฐกันชนขององค์กรสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้นะครับและยัง มีท่อน้ำเลี้ยงพลังงานจากรัสเซียไปยังยุโรปด้วยผู้นำฝ่ายค้านเบลารุสได้ ตั้งประกาศนะครับจัดตั้งสภาประสานงานนะครับตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาเพื่อประกันการถ่ายโอนอำนาจและขอรัฐบาลต่างชาติช่วยจัดการเจรจาฝ่ายค้านนะครับกับรัฐบาลเบลารุสรวมทั้งขอให้ทางการปล่อยนะครับผู้ถูกควบคุมตัวทั้งหมด ถอนกองกำลังรักษาความปลอดภัยจากท้องถนนและเปิดการไต่สวนคดีอาญาต่อผู้ที่สั่งการให้ปราบประชาชนทิ้งท้ายว่าจะจัดการเลือกตั้งใหม่ ถ้าคูลาเซนโกยอมลาออกจริงๆก็ยอมลาออกไปแล้วตอนนี้ก็ยังคงมีความขัดแย้ง ยาวนานนะครับอ๋อปรากฏยังไม่ออกนะฮะซึ่งผมเรียนไว้นะภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ม็อบตอนนี้เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาในเบลารุสนะครับแล้วก็ในประเทศไทยกำลังเกิดขึ้นในขณะที่ทรัมป์ก็เงิบซ้ำ สิบสาม ประเทศในคณะมนตรีความมั่นคงหรือ ยู เอ็น ประกาศจุดยืน ค้านฟื้นการคว่ำบาตรของอิหร่าน สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าสมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ สิบสาม จาก สิบห้า ประเทศคัดค้านข้อเรียกร้องของสหรัฐอเมริกาที่ให้ทำการคว่ำบาตร นานาชาติ กลับมาใช้กับอิหร่าน โดยให้เหตุผลว่าสหรัฐอเมริกาหมดสิทธิ์นะครับในการขอใช้กลไก Snapback นะครับซึ่งเป็นกระบวนการข้อตกลงนะครับควบคุมนิวเคลียร์ของอิหร่านเนื่องจากเป็นฝ่ายการเป็นฝ่ายถอนตัวออกจากข้อตกลงนี้เมื่อสองปีก่อน ภายในเวลา ยี่สิบ ชั่วโมงหลังจากที่ไมค์ปอมเปโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ <coughs> เสนอให้ ยู เอ็น เริ่มนับถอยหลัง สอง วันนะครับ สู่การฟื้นคืนมาตรการคว่ำบาตรอิหร่านรวมถึงมาตรการปิดล้อมด้านอาวุธ นะครับสมาชิกคณะมนตรีความมั่นคง ยู เอ็น ส่วนใหญ่ซึ่งรวมถึงชาติพันธมิตรเก่าแก่ของสหรัฐอเมริกาอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมนีเบลเยียมตลอดจนรัสเซียจีนเวียดนาม ไนเจเรียนะครับ เซนต์วินเซนต์แล้วก็เกรนาดีนแอฟริกาใต้อินโดนีเซียนะครับเอสโตเนียแล้วก็ตุรกีก็ได้ร่างหนังสือคัดค้านอย่างเป็นทางการเป็นลายลักษณ์อักษรออกมาในทันทีนะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่ เกิดขึ้นก็คือทรัมป์ก็นะเงิบอีกแต่ทรัมป์ก็บอกว่าจะใช้ การดำเนินการแต่ฝ่ายเดียวนะครับเล่นงานอิหร่านทำไปขอพรรคพวกนะ สิบห้า ประเทศเข้าร่วม นะครับแต่เขาไม่ร่วมด้วยทรัมป์ก็เลยฉันเคยทำคนเดียวเหตุการณ์นี้เป็นหลักที่เรียกว่าชาตินิยมเพื่อทำการกดดันในขณะเดียวกันตอนนี้ทรัมป์กำลังเล่นงานอย่างหนักว่าเป้าหมายสูงสุดในอิหร่านในตุรกี และประเทศตะวันออกกลางเนี่ยเป้าหมายสูงสุดคือแหล่งน้ำมัน ล่าสุดฮะตุรกีพบแหล่งธรรมชาติขนาดใหญ่ในทะเลดำ คาดว่าจะใช้การไปได้ทั้งหมด ยี่สิบ ปี สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าผู้นำตุรกีนะครับพบแหล่ง ก๊าซธรรมชาติขนาดใหญ่ที่มีปริมาณก๊าซสำรองมหาศาลถึง สอง สามแสนสองหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรในทะเลดำโดยคาดว่าจะสามารถนำขึ้นมาใช้ประโยชน์ภายในปี สองพันยี่สิบสาม ทั้งนี้มีการสำรวจพัฒนาแหล่งก๊าซธรรมชาติในเชิงพาณิชย์นะครับ การค้นพบครั้งนี้อาจทำให้ตุรกีสามารถลดการพึ่งพาพลังงานนำเข้าจากรัสเซียอิหร่านและ อาเซอร์ไบจานนะครับขณะที่ประธานาธิบดีเจเดปไตยิปแอร์โดอันซึ่ง ขั้นวาดฝันว่าตุรกีจะกลายเป็นชาติผู้ส่งออกพลังงานบริสุทธิ์ได้เลยทีเดียว นะครับ เรือลำนี้สามารถพบแหล่งก๊าซอยู่ห่างจากตุรกีไปทางเหนือราวประมาณหนึ่งร้อยไมล์นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าตัวเลข สามแสนสองหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรที่แอร์โดอันกล่าวนั้นหมายถึง ปริมาณก๊าซสำรองที่มีอยู่ทั้งหมดหรือปริมาณที่สามารถขุดเจาะขึ้นมาได้ใช้ได้แน่ แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ถือว่าเป็นการค้นพบที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจมหาศาลอยู่ในตะวันออกกลางปัญหาใหญ่ก็คือแหล่งพลังงานน้ำมัน ภาพรวมขณะนี้นะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองนะครับผมเรียนหุ้นส่วนว่าตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าสถานการณ์ ตอนนี้เนี่ยมหาอำนาจ นะครับยังคงเข้าสู่การเลือกตั้ง และในหลายประเทศกำลังเผชิญกับ การแตกหักทางการเมืองนะครับประเทศไทยก็มีโอกาสจะเข้าโอกาสเดียวกันเผชิญการแตกหักทางการเมือง นะครับ แล้วก็โควิด สิบเก้า ทะลุ ยี่สิบสาม ล้านขึ้นไปแล้วนะครับก็แน่นอนฮะมุ่งเข้าสู่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ล้านตามลำดับนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากวันที่ สิบสอง นะครับสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมบอกไว้แล้วว่าจะหนักขึ้นจำได้ไหมฮะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมา ผมเคยเรียนไว้ว่าโควิด สิบเก้า จะพุ่งสูงขึ้นในเชิงสถิติประมาณ หก เท่าตอนนั้นก็ หนึ่งจุดห้า ล้านตอนนี้ก็ ยี่สิบ กว่าล้านแล้ว นะครับก็ ยี่สิบสาม จะ ยี่สิบสี่ ล้านแล้ว นะครับสถานการณ์ตอนนี้โควิด สิบเก้า ยังคงจะหนักต่อไปนะครับสภาวะเศรษฐกิจไม่ต้องถามฮะโดยส่วนใหญ่ประเทศ ต่างๆยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้เพราะว่าโควิด สิบเก้า กำลังระบาดอยู่โควิด สิบเก้า จึงเป็นปัจจัยสำคัญฮะเพราะถ้ายังคงระบาดอยู่ต่อไปการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจึงเป็นไปได้ยากประเทศไทยเป็นประเทศเดียวฮะ เพราะเป็นอันดับหนึ่งของโลกที่สามารถแก้ไขปัญหาโควิดได้ตอนนี้ก็อยู่ที่ฝีมือรัฐบาลจะแก้ไขปัญหาได้หรือไม่แต่ถ้ายังคงใช้คำตรีชุดนี้อยู่ดำรงดำเนินดำเนินเดินไปแบบนี้อยู่โอกาสที่จะแก้ปัญหาได้นั่นก็เป็นเรื่องยากนั่นหมายถึงสภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยจะตกต่ำฮะ ถึงแม้จะตกต่ำอย่างไรก็ยังดีกว่าในประเทศสหรัฐอเมริกาและประเทศอื่นๆทั่วโลกนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสีมาทาให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์ผืนนี้เบื้องหลังยังมีเรื่องราวตั้งมากมาย ทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อรวมปะปนอนาคตลูกหลานไว้ แต่วันนี้ที่ได้เห็นผืนธงไทยน้ำตาแทบจะไหลให้สงสารแผ่นดิน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลานถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกันเมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลานถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกันเมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา